สัปดาห์แห่งความโจ๊ะกับทุกบทเพลงที่มีกลิ่นอายของลูกทุ่งเมืองไทย นักล่าฝันทั้ง 5 คนต้องอาศัยความพยายามรอบด้าน ที่จะมาถ่ายทอดความสนุก และดึงผู้ชมให้สนุกกับพวกเขาตลอดทั้งเพลง แต่เมื่อโจทย์เพลงไม่ง่ายอย่างที่คิด ความกดดันก่อตัวเป็นความเครียด หลายคนยังจำเนื้อไม่ได้ ตีโจทย์เพลงไม่แตก บางคนเข้าใจความหมายเพลงผิดอย่างสิ้นเชิง
มันสะทกอกเจ้าเอ๋ย แม็กคงต้องให้ทุกคนช่วยว่ะ อันเนี้ยต้องช่วยแม็กเพราะว่าแม็ก รู้ว่าแม็ก sense ทางอีสานมาก
ไหนลองร้องให้ฟังหน่อยดิ
โอเดเพื่อนเอ๋ยคือดังเคยกันนั้นสังสรรค์กันสักว่าในเวลาว่างๆมาแกล้มพ่วงกัน
ถ้าไม่มีเนี้ยร้องได้ เพราะว่ามีอันนี้แล้วไปมองไม่ปล่อยมันไหลปล่อยไหลไปมันไปได้
แต่ทุกความท้อก็สร้างกำลังใจให้กับพวกเขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อพบกับความสำเร็จอย่างภาคภูมิหนึ่งใน5คนนี้จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะคว้าการเป็นสุดยอดนักล่าฝันขวัญใจคนไทยทั้งประเทศได้ เพราะนี่คือปฏิบัติการล่าฝัน True Academy Fantasia Season 6
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่มีผู้ชมทั้งประเทศโหวตมากที่สุด True Academy Fantasia ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ จาก 12 นักล่าฝันตอนนี้เหลือเพียง 5 คนเท่านั้นที่สามารถผ่านบทพิสูจน์จนกระทั่งมาถึงสัปดาห์ที่ 10 ได้ ไม่ง่ายเลยนะครับที่จะเป็น 5 คนสุดท้ายของซีซั่นที่ 6 นี้ แต่ที่เราจะต้องลุ้นกันมากๆก็คือ ในรอบสุดท้าย สัปดาห์สุดท้าย วันสุดท้าย วันที่ 19 กันยายนที่ Impact เมืองทองธานี เราจะมีนักล่าฝันเหลืออยู่กี่คน ตอนนี้ต้องลุ้นกันหนักนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับ ปฏิบัติการล่าฝันของคืนนี้กำลังจะเริ่มขึ้นจาก 5 นักล่าฝันของ True Academy Fantasia
บนทางเดินแห่งความฝันนี้อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคความน้ำมากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของทางจะพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหน จะไขว่คว้า บนทางเดินที่ดูยากไกล กายและใจยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ อาจจะลมจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวอ้ายเองอ้ายมั่นใจกับทางที่อ้ายเดิน สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้า จะไปคว้ามาในใจฝันจะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้นจะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้า จะไปไขว่คว้ามาในใจฝันจะไปถึงปลายทางในวันนั้นจะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ฝันไม่เคยไกลเกินใจ เพราะคนรักฉันใจฝันคงจะกลายเป็นจริงให้ได้ ไม่เคยถอย เพราะใจ ว่าสักวันจะต้องเป็นวันของฉัน จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้า จะไปไขว่คว้ามาในใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวให้ทุกสายตาจ้องมอง จะไปไขว่คว้า ให้คนชื่นชมตัวฉัน สักวันต้องเป็นของ จะเป็นคนใดที่อยู่ไม่สักวัน
เป็นเสียงปรบมือแบบถล่มทลายให้กับนักล่าฝันทั้งสองรุ่นนะครับ ก็เป็นที่ยืนยันว่าวันนี้ พี่ๆรหัสรุ่นขุดกรุนะครับ ก็จะมาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆรหัสทั้ง5คน รับรองว่าคืนนี้ทั้งมันทั้งฮากันแน่นอนนะครับ